สวัสดีครับผมบ่วงนะครับก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Albion Online นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของไอเทมนะครับแล้วก็วิธีการดูว่าไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นไอเทมระดับไหนมันมีมูลค่าคร่าวๆประมาณไหนนะครับเราดูยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับ โอเคฮะเรามาดูที่ด้านขวานะครับอันนี้เป็นช่องสวมใส่ไอเทมของผมอยู่นะครับทีนี้เนี่ยผมสามารถคลิกซ้ายเพื่อจะดู เรียกว่ารายละเอียดของไอเทมแต่ละชิ้นที่ผมมีอยู่ได้นะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับซึ่งไอรายละเอียดตรงนี้เราต้องมาดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เขาดูกันนะ ที่เรียกว่าเอาไว้วัดเลยว่าไอเทมชิ้นนี้ดีไม่ดีนะครับเป็นหลักเลยก็คือ item power ตรงนี้นะครับ ไอเทมแทบจะทุกชิ้นในเกมนี้นะมันจะมีคำว่า item power อยู่ทั้งหมดนะครับเนี่ยไม่ว่าคุณจะกดไปดูขวดยานะครับคุณจะกดไปดูสัตว์ขี่คุณจะกดไปดูอาหารนะครับคุณจะกดไปดูเรียกว่าเสื้อกระเป๋าผ้าคลุมอาวุธนะครับหรือแม้แต่เคียวเกี่ยวดอกไม้นะครับหรือว่าปลานะครับมันก็จะมี item power แทบจะทุกชิ้นเลยนะครับซึ่ง item power เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเรียกว่าพลังของไอเทมชิ้นนั้นนั่นแหละว่าไอเทมชิ้นนั้นมันมีพลังมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่าเขาก็จะมีตัวเลขกำหนดเอาไว้นะครับตรงนี้กล่าวคือตัวเลขเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะอันนี้แบบดูแบบคร่าวๆเลยนะถ้าสมมุติว่าอยากจะดูอะไรอย่างแรกสุดเนี่ยจะดูยังไงนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นไอเทมสองชนิดกันเนี่ย อ่ามันเป็นไอเทมคนละประเภทเนี่ยเราคงจะไม่สามารถเอา item power มาเปรียบเทียบได้นะอันนี้มันเป็นสัตว์ขี่อันนี้มันเป็นอาวุธนะจะบอกว่าสัตว์ขี่เนี่ยมัน damage แรงกว่าอาวุธเนี่ยมันก็ไม่เชิงเพราะว่าตัวเลข item power มันเยอะกว่ามันก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าสมมุติมันเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับแล้วเอาอาวุธสองชิ้นมาเทียบกันเนี่ยถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย item power เยอะกว่าก็คืออาวุธชิ้นนั้น ดีกว่าแรงกว่าโดยเฉพาะว่าถ้ามันเป็นอาวุธประเภทเดียวกันด้วยอย่างเช่นอันเนี้ยผมมี Battle Axe ใช่ไหมผมมีขวานมือเดียวถ้าเอาขวานมือเดียวมาเทียบกันเนี่ย อันนึงมี item power หรือว่า ไอ พี เยอะกว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คืออันที่เยอะกว่าเนี่ยดีกว่าแน่ๆนะครับนี่คือดูคร่าวๆนะทีนี้ต่อมาถ้าเราเริ่มดูรายละเอียดลึกลงไปเนี่ย มันจะมี สามอย่างนะครับที่เราจะสามารถดูได้นะว่า ไอเทมชิ้นนี้มันมีระดับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างแรกนะครับก็คือ tier ของไอเทมชิ้นนั้นหรือว่าระดับของไอเทมชิ้นนั้นอยู่ที่ด้านซ้ายบนอย่างที่สองนะครับคือจุดนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายล่างอย่างที่สามคือกรอบนะครับ กรอบเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเรียกว่าคุณภาพนะครับหรือว่า quality นะมันจะมีคำว่า quality อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สามอย่างนี้ที่เราจะดูกันเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกคือ tier หรือว่าระดับนะครับ ในเกมนี้ ไอเทมจะมีอยู่ แปด ระดับหรือว่า แปด tier ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด นะครับ แน่นอนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ทีนี้ บางคนอาจจะงงว่ามันทำไมมันไม่ใช้ตัวเลขปกตินะครับ คือมันเป็นตัวเลขโรมันนั่นเอง ตัวเลขโรมันเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นขีดขีดเดียว เลขสองเป็นขีดสองขีด เลขสามเป็นขีดสามขีด นี่แบบนี้นะครับ กระเป๋าเนี่ยผมเป็น tier สามนะครับ ขีดสามขีด เลขสี่นะครับ เป็นหนึ่งขีด แล้วก็ตัว V ตามหลัง อันนี้คือเลขสี่ เลขห้านะครับ เป็นตัว V เฉยๆ นี่เห็นไหมปลาตัวนี้ tier ห้านะครับ เลขหกก็จะเป็นตัว V แล้วก็มีขีดตามหลังหนึ่งขีด เลขเจ็ดเป็นตัว V มีขีดตามหลังสองขีด แล้วก็เลขแปดเป็นตัว V มีขีดตามหลังสามขีดนะครับ อ่าทีนี้เนี่ย มันจะมีสี background ของไอเทมที่จะ ตรงกับ tier นั้นๆ ของไอเทมด้วย หมายความว่าอะไร หมายความว่า tier หนึ่งเนี่ยสี background ของไอเทมจะเหมือนกันหมด tier สองสี background ของไอเทมจะเหมือนกันหมด ไปจนถึง tier แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละ tier เนี่ยสี background เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่ tier หนึ่งเนี่ยคุณสังเกตว่าสี background มันจะเป็นสีเทานะ ทุกชนิดทุกชิ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าไอเทมนั้นมันอยู่ระดับ tier หนึ่ง background จะเป็นสีเทาหมดทำให้เราสามารถดูระดับไอเทมได้ง่ายนะครับ ดูแค่สีของ background ไอเทมก็ได้นะ เพราะว่าบางทีแบบเฮ้ยเล่นในหน้าจอมือถืออตัวเลขด้านซ้ายบนมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงดูยากนะครับ tier สองนะครับจะเป็นสีแบบออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ tier สามก็จะเป็นเขียวนะครับเนี่ยเห็นไหมสีเขียวหมดเลยนะครับ ประมาณเขียวขี้ม้าอ่อนๆนะครับ tier สี่ก็จะเป็นสีฟ้านะครับเนี่ยสีฟ้า tier สี่สีฟ้าหมดนะครับ tier ห้านะครับเหมือนกับปลาของเรานะครับ จะเป็นสีแดงนะ นี่เป็นสีแดงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหม tier ห้าเนี่ยสีแดงนะครับ tier หกนะครับสีส้มนะ แล้วก็ tier เจ็ดจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ tier แปดจะเป็นสีขาวนะครับผม อันนี้คือเรื่องของสี background ที่จะดู tier หรือว่าระดับของไอเทมนะ แน่นอนย้ำอีกครั้งนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี ต่อมานะครับ มาดูที่ด้านซ้ายล่าง อันนี้คือจุดนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแบบพวกไอเทมระดับ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ห้าจุดสาม เจ็ดจุดสาม อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ อะไรคือจุดนะครับ จุดเนี่ยมันคือด้านซ้ายล่างเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งจุดเนี่ยมันก็คือการตีบวกนะครับในเกมนี้ การตีบวกในเกมนี้หรือว่าการอัปเกรดไอเทมในเกมนี้จะมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกคือการเพิ่มจุดนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันมีช่องอยู่ สี่ ช่อง แต่ว่ามันไม่มีจุดสักจุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้มันก็เป็นไอเทมระดับ สี่ ธรรมดานะครับ แต่ว่ามันสามารถตีบวกเพิ่มจุดได้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้แหละว่าทำยังไงนะครับ นี่ อันนี้เป็น น้ำยา Healing Potion นะครับ เอาไว้เพิ่มเลือด คุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันมีจุดด้วย เห็นปะอันเนี้ยก็คือบอกได้ว่าไอเทมชิ้นนี้มันเป็นไอเทมระดับ สี่จุดหนึ่ง ก็คือไอคำว่าจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเอามาเติมหลังระดับด้านซ้ายบนนะครับ ถ้าสมมติอันนี้มันเป็นยาระดับ แปด ก็จะเป็น แปดจุดหนึ่ง นะครับ แน่นอนว่าถ้ามี สอง จุดก็จะเป็น แปดจุดสอง มี สาม จุดก็จะเป็น แปดจุดสาม มี สี่ จุดก็เป็น แปดจุดสี่ นะ แล้วก็เหมือนกับเรื่องของระดับของไอเทมนะจำนวนจุดเนี่ย ก็จะสีต่างกันนะครับ ถ้าจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ จุดสองเป็นสีฟ้า จุดสามเป็นสีม่วง แล้วก็จุดสี่เป็นสีทองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูไอเทม
Prices.
ในนี้กันนะครับ อ่าสมมติผมดู tier สี่เนี่ย สามารถเลือกได้นะ ตรงเนี้ยร้านค้าเนี่ยเลือกว่าจะให้มันโชว์จุดไหนนะครับ ถ้าโชว์ทุกจุดเนี่ยมันก็จะโชว์ตั้งแต่ราคาถูกสุด ซึ่งถ้าราคาถูกสุดมันก็จะเป็นไอเทมไม่มีจุดอยู่แล้วนะ ถ้าเราอยากดูแค่แบบเฮ้ยจุดหนึ่งอะเนี่ยมันก็จะโชว์ไอเทม อ่าจุดหนึ่งอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเป็นผ้าคลุม สี่จุดหนึ่ง นะ เป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ แล้วก็ถ้าเป็นจุดสองนะครับ นี่ก็จะเป็น สีฟ้านะ แล้วก็จะมีออร่าสีฟ้ารอบๆด้วยนะครับ จุดสามเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็มี สาม จุด แล้วก็มีออร่าสีม่วงรอบๆนะครับ แล้วก็จุดสี่นะครับ ก็จะเป็นสีทองนะ แล้วมีออร่าสีทองรอบๆนะครับ เหมือนกับระดับเลย ยิ่งจุดเยอะ ยิ่งมีผลต่อ item power นะครับ หมายความว่าไอเทมชิ้นนั้นยิ่งดีนะ อันนี้คืออย่างที่สองที่เราดูนะครับ
Come again.
อย่างที่สามคือเรื่องของกรอบนะครับ อย่างที่บอกกรอบเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของไอเทมนะ ยิ่งคุณภาพของไอเทมดีเท่าไหร่ กรอบมันก็จะยิ่งสีเปลี่ยนตามไปนะครับ เหมือนกับจุดแล้วก็เหมือนกับระดับเลยนะครับ และมันจะส่งผลกับ item power เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคุณภาพของไอเทมเนี่ยมันจะเริ่มจาก normal นะครับ เป็นระดับต่ำสุดนะครับ แล้วมันจะไปที่ good นะครับ แล้วก็เป็น outstanding แล้วก็เป็น excellent แล้วก็เป็น masterpiece นะครับสำหรับใครที่ ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะงงๆสักนิดนึงตอนแรก แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะพอเห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะจำได้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละระดับเนี่ยสีของกรอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียกว่าตีบวกให้ดูเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรื่องของ คุณภาพของไอเทมหรือว่ากรอบเนี่ยเราสามารถตีบวกนะครับหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้มันได้ที่ เอ็น พี ซี ซ่อมของนะ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยมันเป็น เอ็น พี ซี ซ่อมของเนี่ยเราสามารถซ่อมของได้ใช่ไหมแต่ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมี สาม ช่องตรงนี้นะครับช่องที่สองเนี่ยเป็นช่องย่อยของนะปกติส่วนไหนเขาไม่ค่อยใช้ย่อยของกันนะครับแต่ว่าช่องที่สามเนี่ยจะเป็นช่องที่เรียกว่าตีบวกคุณภาพของไอเทมนะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาไอเทมมาใส่ตรงนี้เพื่อจะตีบวกไอเทมได้แล้วตรงนี้มันจะมีให้เลือกเห็นไหมฮะ ว่าเราอยากจะเลิกตีบวกตอนที่คุณภาพของไอเทมเนี่ยมันอยู่ที่ระดับไหนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะหยุดกันที่ excellent เพราะว่า masterpiece เนี่ยโอกาสติดน้อยมากๆ มันจะเปลืองเงินมากๆ ไม่คุ้มเงินนะครับ แต่ว่า excellent เนี่ยยังอยู่ในจุดที่แบบว่าติดได้ง่าย แล้วก็เสียเงินไม่เยอะ แล้วก็เพิ่ม ไอ พี ได้พอประมาณนะครับ เรียกว่าเพิ่มความสามารถให้กับไอเทมได้พอประมาณนะ เราก็จะกดไปที่ excellent นะ แล้วเราก็จะกดตีไปเรื่อยนะครับ แล้วมันก็จะสุ่มนะ อันนี้คือโอกาสติดเนี่ยมันมีอยู่ตามนี้เลยนะครับ ด้านล่างมันจะมีบอก เนี่ย มันบอกว่าโอเค ไอเทมชิ้นนี้มันเป็นขวานระดับ normal นะ คุณภาพมันเป็น normal นะ ถ้าสมมุติคุณกดตีเนี่ย คุณจ่ายเงิน เก้าร้อยสิบสาม silver แล้วมันมีโอกาสที่จะติดเป็นระดับ good หรือว่าระดับดีนะครับ ก็คือขึ้นมาจาก normal หนึ่งระดับนะ แล้วก็สังเกตว่ากรอบเนี่ยมันจะเป็นสีนี้นะครับ เป็นออกสีแบบน้ำเงินหน่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ย item power มันจะเพิ่ม ยี่สิบ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นระดับ good นะ โอกาสติดก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ระดับต่อมานะครับ จาก good มันก็จะเป็น outstanding นะครับ outstanding ก็จะมี item power เพิ่มอีก ยี่สิบ เห็นไหมฮะ แล้วก็กรอบก็จะเปลี่ยนสีไปเป็นสีแนวแนวทองแดงนะครับ ต่อมานะ ถัดจาก excellent ก็ item power เพิ่มอีก ยี่สิบ นะครับ ไม่ใช่ถัดจาก excellent ถัดจาก outstanding เป็น excellent นะครับ แล้วกรอบไม่จะเป็นสีเงินเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็น masterpiece นะ จะเห็นได้ว่าจาก excellent ไป masterpiece เนี่ย item power เพิ่มทีละ สี่สิบ เลยนะ ทั้งที่ปกติเนี่ย จากระดับ normal มา good ยี่สิบ good ไป outstanding ยี่สิบ แล้วก็ outstanding ไป excellent ยี่สิบ แต่ excellent ไป masterpiece เนี่ย สี่สิบ เลย แต่อย่างที่บอก masterpiece เนี่ยติดยากมากนะครับ เนี่ยโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือ หนึ่ง ในพันนะ คุณคิดดูว่าโอกาส หนึ่ง ในพันแล้วกดทีนึงเสีย เก้าร้อย เนี่ยมันน้อยมากๆนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกส่วนใหญ่เขาไม่กด masterpiece กันนะ แต่ว่าเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ากรอบทองก็คือเป็นระดับสุดยอดของไอเทมชิ้นนั้นแล้วนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม item power ได้เยอะมากนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยนะ เนี่ยกดไปปุ๊บ แล้วก็กดตกลงจ่าย มันก็จะตี อ่ะเนี่ย สมมุติเราติดเป็นกู๊ดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถตีต่อได้นะ แล้วมันจะโชว์เปอร์เซ็นต์เลยว่าโอเค ตอนนี้นะ มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตีไม่ติด ก็คือมันยังเป็นกู๊ดอยู่ แล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์จะติดเป็น outstanding อีก สิบเปอร์เซ็นต์จะติดเป็น excellent นะครับ ก็กดไปนะครับ เพราะว่าโอกาสติด หกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะอัปเกรดมันก็ยังเยอะอยู่นะ คุณก็กดปุ๊บ อ่ะเนี่ย ติดเป็น outstanding แล้ว ต่อมานะครับ มีโอกาสติดเป็น excellent ก็คืออัปเกรดขั้นต่อไปอีก ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนเนี้ยเราก็กดครั้งสองครั้งมันก็ติดแล้วนะ แล้วก็กด อ่ะเนี่ยมันไม่ติดกดอีก ไม่ติดกดอีก ไม่ติดกดอีก <laughs> โอเค ติดแล้ว <coughs> เนี่ยพอมันเป็น excellent ปุ๊บ มันจะเอาออกมาจากช่องตีบวกให้เลย เพราะว่าเราติ๊กไว้ว่าให้มันเอาออกตอนที่มันติดเป็น excellent นะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการเรียกว่าตีบวกกรอบ หรือว่าเพิ่มคุณภาพไอเทมให้กับไอเทมของเรานะครับ ต่อมาจะมาเพิ่มจุดทำยังไง เดินลงมาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ มาที่ สถานีนี้นะ สถานี Artifact นะ อันตะกี้เนี่ยเป็น Elder Repair Station ใช่ไหมมันจะเป็นรูปโต๊ะนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบรูปกล่องสมบัตินะ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันชื่อว่าสถานี Artifact นะ ในทุกเมืองเนี่ยมันก็จะมี สอง สถานีนี้อยู่ มันจะเป็นสถานีในเกมเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนแบบมีแท่นวงกลมแล้วก็มีค้อนอยู่นะ คุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่เราจะมาเพิ่มจุดเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ช่อง สาม จะเป็นรูปดาบ แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนแบบแสงระยิบระยับนะครับ เขียนว่า enchant นะครับ เราสามารถเพิ่มจุดให้กับไอเทมได้ แต่ว่าการเพิ่มจุดให้กับไอเทมเนี่ย มันต้องใช้ไอเทม ขึ้นมานะครับ มันไม่ได้ใช้เงินนะ ไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ต้องเตรียมไอเทมมานะครับ ถ้าจะเพิ่มจากไม่มีจุดไปเป็นจุดหนึ่งนะครับ จะต้องใช้ rune ที่ตรงกับ tier นั้นๆนะครับ เนี่ยผมจะอัปเกรด tier สี่ไปเป็น หนึ่ง จุดนะ ผมก็ต้องใช้ rune tier สี่ก็คือ adapt rune นะครับ ถ้าผมอยากอัปเกรดไอเทม tier ห้าเนี่ย ผมก็ต้องใช้ rune tier ห้านะครับ ถ้าเป็นจุดแรกนะ แล้วก็ถ้าเป็นจุดที่สองเนี่ยจะใช้ soul ถ้าเป็นจุดที่ สาม จะใช้ relic นะครับ แล้วก็จุดที่สี่เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะอัปเกรดไม่ได้นะ จุดที่สี่เนี่ยจะต้อง craft ไอเทมเป็นไอเทมจุดสี่มาตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมจุดสี่อาจจะเป็นไอเทมที่พิเศษสักหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มเพิ่มจุดได้ตั้งแต่ tier สี่ขึ้นไปนะ tier สาม มันจะไม่มีจุดเห็นไหมฮะ รวมถึงปลาเนี่ยก็จะไม่มีจุดนะครับ แต่ว่าอาหารกับ potion เนี่ยมีจุดนะ แต่ผมไม่ชัวร์ว่าอาหารนี่เพิ่มจุดได้ไหม อ๋อ อาหารนี่เพิ่มได้ แต่ก็จะใช้นี่ครับ Black Fish Sauce นะครับผม เนี่ยมันจะบอก ถ้าสมมุติว่าอันไหนเพิ่มได้ อันไหนเพิ่มไม่ได้เนี่ยมันจะบอกเนี่ย อันเนี้ย potion เนี่ยเพิ่มไม่ได้ potion เนี่ยต้องเรียกว่าผลิตมาแล้วมีจุดเลยนะครับ แต่ว่าอ่ารองเท้าเนี่ยก็จะเพิ่มได้นะ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็น tier ห้านะ มันก็จะต้องใช้ rune นะครับ แล้วมันจะบอกจำนวนนะ แต่ละชิ้นเนี่ยจะ เรียกว่า ไม่เท่ากัน อาวุธมือเดียวเนี่ยใช้ rune หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยในการเพิ่มจากไม่มีจุดไปเป็นจุดหนึ่งนะครับ มือรองหมวกแล้วก็รองเท้าเนี่ยใช้ สี่สิบแปด ชิ้นนะครับ แล้วก็ เสื้อเนี่ยจะใช้ เก้าสิบหก ชิ้นนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของ soul กับ relic กันอีกนิดนึงให้คุ้นกันนะครับ นี่ตรงนี้คือหน้าตาของ soul กับ relic อันนี้คือ rune นะ เนี่ย rune มันก็จะมีแต่ละระดับเนี่ย rune tier ห้า rune tier หก rune tier เจ็ดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเอาไว้ใช้อัปเกรดจากไม่มีจุดไปเป็นจุดหนึ่งของไอเทมแต่ละระดับนะครับ แล้วก็ soul ก็จะเป็นแบบนี้นะ soul จะเป็นเหมือนผลึกเก็บวิญญาณนะครับ แล้วก็ relic นะครับ เพิ่มจากจุดสองไปจุดสาม soul เนี่ยเอาไว้ใช้เพิ่มจากจุดหนึ่งไปจุดสองนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น relic ก็จะแพงสุดนะ คุณจะสังเกตว่า relic เนี่ยจะมีราคาแพงกว่า soul นะ เนี่ยผมมี relic อยู่ร้อยกว่าอัน soul ร้อยกว่าอัน แต่ว่า relic เนี่ยมูลค่าตลาดโดยประมาณเนี่ยสองแสนนะ ในขณะที่ soul เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นกว่านะ แล้วก็ผมมี rune เจ็ดร้อยกว่าอันเห็นปะ rune เจ็ดร้อยกว่าอันเนี่ยมีมูลค่าแค่แบบแสนกว่านะครับ เพราะฉะนั้น rune จะถูกที่สุด แล้วก็เป็น soul นะครับที่มีราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อย แล้วก็ relic จะแพงสุดนะครับ โดยเฉพาะว่าถ้าเป็น relic ระดับสูงๆนะเนี่ยผมมี relic ระดับ เจ็ด แค่ หนึ่ง อันนะ แต่ว่าราคา หมื่นหกพัน เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียกว่าอันนี้เป็นทั้งหมดแล้วในการดูไอเทมนะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ เวลาดูไอเทมนะครับ หลักๆดูที่ ไอ พี หรือว่า Item Power นะว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระดับของไอเทมนะ ดูที่ด้านซ้ายบนรวมถึงสี background ของไอเทมนะครับ แล้วก็จุดของไอเทมนะครับ ดูที่ซ้ายล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพของไอเทมนะครับ ดูที่ตรงนี้ได้ว่าเป็นระดับไหนนะครับ normal good outstanding excellent แล้วก็ masterpiece หรือว่าดูที่กรอบก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นทั้งหมดแล้วสำหรับการดูประเภทไอเทมนะครับ ดูระดับไอเทมดูยังไง ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่หลายๆคนสงสัยนะว่า เฮ้ยแล้วไอ ไอด้านขวาบนของไอเทมสวมใส่เนี่ยมันคืออะไรนะ เวลาเรามาถอดออกมาเนี่ยมันไม่มีนะ แต่เวลาเราใส่ทำไมมันมีนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกเรียกว่าความเชี่ยวชาญของไอเทมที่ใส่อยู่ เนี่ยเวลาผมเอามามาจิ้มเห็นไหมมันจะเขียนว่า Battle Axe Combat Specialist นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือ skill ของเรานั่นเองนะ ถ้าคุณกดเข้ามาที่ไอเทมตรงนี้แล้วคุณกดไปที่ Item Equipable อันล่างสุด นี่มันจะลิงก์มาที่ อาวุธเรา แล้วเราจะมาดูได้ว่า อ๋อ เพราะว่าเรามีความสามารถของอาวุธชิ้นนี้อยู่ที่ระดับ หกสิบหก นะครับ แล้วกรอบเนี่ยมันเป็นสีทองแดงนะ มันก็เลยเป็นดาวทองแดงแบบนี้ เห็นไหมตรงนี้มันเขียน หกสิบหกทับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม เช่นเดียวกันนะ เสื้อผมเนี่ยก็เลเวล หกสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เนี่ยกดเข้ามาดูเนี่ย แล้วก็เลื่อนไปดูตรงนี้นะ เสื้อ Mercenary เนี่ยผมก็เป็น เอ่อ เรียกว่ากรอบทองแดงนะครับ อันนี้เนี่ยผมเพิ่งใส่นะ ผมยังไม่มีเลเวล ผมยังไม่มีกรอบนะ ถ้ามาดูปุ๊บ เห็นไหมเพิ่งเลเวลสิบสองนะ ก็คือมันจะไม่มีดาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลเวลหกสิบสี่นะ ก็จะเป็นกรอบทองแดงนะครับ ซึ่งไอ้สีกรอบตรงเนี้ยมันจะไล่เหมือนสีคุณภาพของกรอบไอเทมนี้เลยนะครับผม ก็คือ normal เนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้ normal level ยังน้อยเกินไป แล้วก็ขึ้นไปจนเป็น good เนี่ยก็น่าจะประมาณเลเวลสามสิบถึงห้าสิบมั้ง มันก็จะเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ห้าสิบขึ้นไปนะ ไม่จะเป็นสีทองแดงแล้ว ไปจนถึงน่าจะเลเวลเจ็ดสิบมั้ง ก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เลเวลเต็มร้อยหรือร้อยยี่สิบก็จะเป็นสีทองอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะสามารถดูได้นะตรงเนี้ย ซึ่งเราไม่ได้มาดูของตัวเองหรอก ตรงเนี้ยเราเอาไว้ใช้ดูของคนอื่นเนี่ย เวลาเรากดดูของของคนอื่นเนี่ย จะเห็นว่า อ๋อ อันนี้มีจุด แต่ว่าเนี่ยมันเป็นจุดเทาธรรมดาเห็นไหมแสดงว่าแบบเขายังเลเวลไม่เยอะเนี่ยสามสิบสองเห็นไหมฮะ เลเวลสี่สิบสี่เนี่ย รองเท้าเนี่ยสี่สิบหก หมัดเนี่ย อาวุธเนี่ยไม่มีด้วยซ้ำ แสดงว่าคนเนี้ยไม่ค่อยเชี่ยวชาญของที่เขาใส่เท่าไหร่ หรือก็คือใส่เซตนี้ไม่บ่อยนะครับ ประมาณนี้ เราจะเอาไว้ประเมินได้ว่า เฮ้ย ผู้เล่นคนเนี้ยเขาชำนาญไอเทมสวมใส่ที่เขาใส่หรือเปล่านะครับ เวลาไปเจอข้างนอกเราตัดสินใจจะ พี วี พี กับเขาเนี่ย เราตัดสินใจได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเลยว่าเขามี skill อะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ กดดูไอเทมของตัวละครตัวอื่นแบบนี้ทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะ คุณต้องกดไปที่ตัวละครตัวนั้นก่อนที่คุณต้องการจะดูนะครับ อย่างเนี่ยอย่างเช่นผมอยากจะดูว่าผู้เล่นคนนี้ชื่อว่าทาโกะทันเดอร์ใช่ไหมเขาใส่อะไรอยู่บ้างนะ กดไปปุ๊บ แล้วกดคลิกซ้าย แล้วกดที่ inspect นะครับ อันที่สอง มันจะโชว์ขึ้นมาเลย ตัวนี้มันจะมีบอก item power ของเขา แล้วก็ไอเทมที่เขาใส่ทั้งหมด ซึ่งเราก็จะดูระดับได้ทั้งหมดเลยที่พูดถึงในคลิปนี้จะดูได้หมดนะครับ แล้วก็ดูว่าเขามี skill อะไรบ้างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถมาวัดได้เลยว่าโอ้ยตรงนี้เรา item power หรือว่า ไอ พี ของเราเนี่ยมันแค่ แปดร้อยสิบแปด เอง ของเขาเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เขาเยอะกว่าเรา สามร้อย หน่วยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินได้คร่าวๆจากตัวเลขเลยนะว่าเขาเก่งกว่าเราแน่ๆนะครับ damage เขาแรงกว่า เลือดเขาเยอะกว่านะ แต่ทีนี้เนี่ยเราอาจจะตัดสินใจจาก skill เขาอีกทีนึงนะครับ หรือว่าความชำนาญของไอเทมที่เขาใส่อีกทีนึงว่าแบบเฮ้ย ไอ พี หรือว่า item power เขาอาจจะเยอะกว่า แต่ว่า build หรือว่า skill ที่เขาเลือกเนี่ยมันอาจจะแพ้ทาง build ของเราหรือว่า skill ของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไอ พี มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินทุกอย่างเสมอไปนะ มันขึ้นอยู่กับชั้นเชิงในการเล่น ขึ้นอยู่กับการใช้ skill ด้วยว่าเราใช้ skill ถูกจังหวะหรือเปล่า หรือว่าเราใช้ skill โดนศัตรูหรือเปล่านะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยพี่แต่ตะกี้พี่ไม่ได้เอาเมาส์ไปกดตรงชื่อ แล้วก็ไม่ได้กด inspect นะ พี่กดปุ๊บมันขึ้นเลยเนี่ยแบบเนี้ยทำยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีเรียกว่า shortcut หรือว่าปุ่มลัดอยู่นะครับ โดยที่เราสามารถมาตั้งใน game setting ตรงนี้ได้นะครับ กดไปที่ฟันเฟือง เราก็เลือกไปที่ game setting นะครับ อันขวาบนสุดนะ แล้วก็เลือกมาที่ด้านซ้ายนี้นะครับ รองสุดท้ายนะ Key Bind นะครับ แล้วคุณเลื่อนลงมานิดนึงนะ เนี่ย เลื่อนลงมาไม่เยอะ มันจะเห็นคำว่า Gameplay ที่เป็นสีออกทองแดงนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ สี่ ของหมวด Gameplay นะครับ มันจะเขียนว่า Inspect Target นะ คุณจะสามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะครับ ว่าอยากจะให้คีย์ลัดหรือว่าปุ่มลัดอันนั้นเนี่ยมันเป็นปุ่มไหนนะ ผมตั้งไว้ที่ปุ่ม page down เพราะว่า page down เนี่ยผมมีปุ่มตรงเมาส์มันทำให้ผมกดสะดวกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมตั้งเอาไว้เนี่ยผมก็จะแบบกดไปที่ตัวนี้ แล้วผมกดปุ่มที่เมาส์นะครับ กด page down เนี่ยผมเห็นเลยโอ้นี่มีมีดทองด้วยนะครับ แต่ว่าใส่แค่มีดกับรองเท้านะ ถ้าสมมุติว่าตัวละครเขาวิ่งออกไปนอก map แล้วมันก็จะหายไปนะ เนี่ยสามารถกดได้ โอ้คนนี้ Item Power พันแปดสิบเก้า คนนี้อ่าถ้ากดกดอีกทีนึงมันก็จะปิดนะครับ กดสองทีได้นะ ปิดเปิด ไม่ต้องมานั่งกดตัว X แบบนี้นะครับ ซึ่งอ่ามี trick อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติจะเอาแบบตั้งปุ่มแบบกดง่ายๆนะ ก็เป็นแบบเอ่อ Control E อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า Control E นี่ผมได้ตั้งไว้ในเอ่อปุ่มไหนหรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะไม่มีนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมือซ้ายเนี่ยเราจะวางไว้ที่แถวแถวปุ่ม Control อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ตัว E เนี่ยเราก็จะเอานิ้วชี้แตะไว้อยู่แล้วนะ โดยปกติแล้วนะ ถ้าสมมุติเราตั้งเป็นปุ่ม Control E นะครับ มาที่ Inspect เนี่ยใช่ไหมปึ๊บ Control E มันก็จะขึ้น คือถ้ากด Control อย่างเดียวมันไม่ขึ้น กด E อย่างเดียวไม่ขึ้นนะครับ แต่อย่าระวังนะ เพราะว่าตัว E มันเป็นหนึ่งในปุ่มใช้ skill นะ มันอาจจะทำให้เรากด skill พลาดได้นะ อันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความสะดวกเนี่ย เรื่องของความรวดเร็วเนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บ มันก็ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยเราดูได้หมดนะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากนะ เวลาเราสู้กับใครเนี่ย เราควรจะต้องประเมินความสามารถของเขาก่อนเนี่ย สมมุติแบบเราจะสู้กับคนเนี้ย ถ้าสมมุติเราไม่ได้กดดูเลย เราไม่ได้ประเมินเลยเนี่ย เห็นปะคุณแตกเลยนะ คือ ไอ พี ผม แปดร้อย ไอ พี เขา พันเจ็ดร้อย เลือดเขา สามพันห้าร้อย เลือดเขาเยอะกว่าผมแทบจะสองเท่าอ่ะ damage เขาก็น่าจะเยอะกว่าผมแทบจะสองเท่าอ่ะ ต่อให้เขาใช้ skill ไม่โดนผมห้าครั้ง ผมใช้ skill โดนเขาห้าครั้งติดอ่ะ ผมว่าผมก็ยังสู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เวลาเราไปอยู่ใน Open World หรือว่าเราไปอยู่ใน map ไหนก็ตามที่มันแบบว่าถ้าตายแล้วของตกนะครับ แล้วเราเห็นแบบชื่อสีแดงๆมาเนี่ย เราไม่สามารถแบบวิ่งเข้าไปแบบบวกได้เลยนะ นี่นอกเหนือจากเรื่องของจำนวนคนด้วยนะฮะจำนวนเขาอาจจะเยอะกว่าด้วยเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องของไอเทมสวมใส่ของเขาอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะ โอเค เดี๋ยวผมเซตกลับมาเป็นนี่ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับ เอ่อ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องของการควบคุมตัวละครนะ ควบคุมตัวละครยังไงให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการ cancel animation ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ